สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องคุณหนูแว่นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาให้อาหารไอจี๊ดกันนะคะ นี่ไอจี๊ดที่ฟ้าอุ้มอยู่นะคะ ไอจี๊ดก็คือกบจากคลิปที่แล้วที่ฟ้ารีวิวว่าน้อง แนะนำสมาชิกใหม่นะคะ แต่วันนี้น้องมีชื่อแล้ว ชื่อว่าไอจี๊ดนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้ไอจี๊ดจะกินเยอะหรือกินน้อยแค่ไหน ไป แต่ก่อนอื่นฟ้าขอเอาน้องเนี่ยลงในกระมังก่อนนะคะ ทุกคนจะได้ดูง่ายนะคะ วิธีการจับน้องนะคะ เราต้องจับจากตูดนะคะ แต่ถ้าเราไม่จับจากตูดเนี่ย มันก็จะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ อาจจะโดนน้องสวบได้นะคะ <laughs> นี่จับแบบนี้นะคะ เริ่มจากตูดน้องเลยอู้ เนี่ยคลิปที่แล้วอ่ะโดนกบสวบก็เลยกลัวโหน้องแรงเยอะอยู่นะ สมชื่อไหม ไอ้จี๊ดจี๊ดจริงๆ โหดมากแรงเยอะด้วย โอ้ดู น้องมีโอ้โห แบบว่าเขาเรียกอะไรนะแบบฮุบแบบเหมือนขู่เราแบบ อะไรอย่างเงี้ย โอเคเรามาดูกันว่าวันนี้ไอ้จี๊ดจะกินเยอะกินน้อยแค่ไหน อาหารที่เราจะให้น้องวันนี้เป็นจิ้งหรีดนะคะ เฮ้ย <laughs> น้องกระโดดสูงมาก <laughs> ดีนะไม่เข้า ฟันน้องไม่เข้าเมื่อกี้ แต่สัมผัสได้เลยว่ามันโดนมือนะคะทุกคน <laughs> กรี๊ดเลยอ่ะ โหกระโดดสูงมาก <laughs> ทำไมไม่หันมาฝั่งนี้ล่ะลูก สวบเก่งมาก ดูดิ ให้ปุ๊บ น่ะ ให้ปุ๊บ ปึ๊บ นั่น นั่น ดูสิคะ จี๊ดสมชื่อไหมอะทุกคน แสบจริง เมื่อกี้ฟ้าโดนสวบโดนมือนะคะ แต่ว่าสงสัยฟันไม่เข้านะคะ เลย ไม่มีแผลนะคะ แต่ว่าฟ้าตกใจมากเมื่อกี้เลยกรี๊ดเลย ดูดิ แต่ว่าสวบไม่โดน แต่สวบทุกคำ นี่โดนแล้ว เดี๋ยวต่อไปนะคะ ฟ้าจะใช้ forceps เนี่ยคีบป้อนน้องนะคะ มาดูกันว่าจะรอดไหม แต่เมื่อกี้น้องสวบสูงมากเลยนะ ใช้ forceps แค่เนี้ย มันจะต้องโดนมือแน่ๆเลย ดู เสียหมองยังมาดูเลยอ่ะ อย่านะ อย่าทำน้องนะคะ ว้าย อุ้ยน่ากลัวน่ะ อู้ อารมณ์แบบ ฉันกลัวมันกระโดดใส่มือฉันมากเลย เพราะว่า forceps มันสั้น เพราะว่ามันมีคลิปหนึ่งที่เคยโดนน้องกบกัดแล้วคือฟ้าร้องไห้เลย มันก็เลยกลายเป็นว่ามันฝังใจนะคะ ดูดูโอ้ย โอ้ย สุดยอด ตัวนี้น่าจะชื่อห้าวนะ เสียดายที่ น้องห้าวนี่คือมีแล้วกบตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เลยเป็นชื่อจี๊ดนะคะ จี๊ดสมชื่อมาก ดูดิ โอ้ย ดูดิ โอ้โห สวมเอาสวมเอานะคะ ค่อยกลัวมากเลยทุกคน ค่อยเสียวมือมากเลย ยอมกินแต่ดูดีนะ อย่านะ ดูดิ ไอ้จี๊ด จี๊ดในที่นี้คือ ดื้อ แสบ มึน โหด ห้าว สุดยอด ครบ ต้องหายใจแบบ <laughs> โอ้ สวบทีท้องขาดเลยเหรอ สวบไม่โดนอ่ะ โอเคค่ะ ไอ้จี๊ดเนี่ยก็ได้กินหมดไปหลายตัวเลยนะคะทุกคน แต่ว่าน่าจะพอแล้ว เพราะว่าถ้าให้เยอะเกินไปเนี่ย มันอาจจะเป็นอันตรายต่อน้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ พอแล้วละกันค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้ คือรู้สึกว่าตื่นเต้นตั้งแต่หยิบน้องลงกะละมังแล้วก็เอาอาหารให้น้องนี่คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า กลัวน้องสวบมือมากๆ แล้วน้องก็สวบโดนมือฟ้าจริงๆนะคะ แต่ว่าไม่โดนตรงฟันน้องก็เลยไม่มีแผลนะคะ ทุกคน แต่สัมผัสได้ว่ามือฟ้าเนี่ย เข้าไปในปากน้องฟ้าก็เลยกรีดเมื่อกี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ฟ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปฟ้าด้วยนะคะ วันนี้ฟ้ากับไอ้จี๊ดขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย